สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราไม่มี Roblox Doors กัน ซึ่งวันนี้เราก็จะตามหา GRUMBLE เราจะมาแปลงร่างเป็น GRUMBLE กัน
เฮ้ยพี่เคนจะโดนเจ้า GRUMBLE กินแล้วดูตัวเบ้อเร่อเลย
เมื่อกี้เหมือนมีคนมาเลียอะไรพี่เคนไอ้เจ้า GRUMBLE เองเหรอตัวเบ้อเร่อเท่อเลยก่อนอื่นก็
อีสยอง
warp ไปที่ map กันก่อนนะ แล้วก็เลือก map ที่เราจะ teleport ไปค่ะ เราจะเข้าไปที่รังของ GRUMBLE ค่ะ แล้วก็ teleport ไปเลย เข้าไปใน location นี้
ชเวฟ
แล้วออกตามหาเลย นี่ดูเหมือนจะอยู่ในเหมืองนะ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหเจ้า GRUMBLE ตัวเบ้อเร่อเลย
เท่มากเลย doors สองเนี่ย เอ้ยนี่ไง เลี้ยวขวาตรงเข้าไปในเหมือง
ทางนี้เหรอ
เหมือนจะมีรั้วเหล็กอยู่แถวนี้นะ เข้ามาทางนี้ก่อน เลี้ยวซ้ายนิดนึง
เราตามกลิ่นเจ้า GRUMBLE ไปสิ
เฮ้ย มีทางแยก มีทางแยก ไปไปทางนี้ทางนี้พี่เคนเลี้ยวขวาตรงไปก่อน
ทางนี้เหรอ ไม่หลอกพี่เคนนะ
ไม่หลอกหรอกนะมาเร็ว นี่เลย ถึงยัง เฮ้ย ข้างหน้ามีถ้ำเฮ้ย เลี้ยวย้อนกลับไปนิดนึง
ทางนี้เหรอโอ้โหมันลึกลับซับซ้อนจุงเบย
ใช่ตามมาตามมาก็มันอยู่ในเหมืองในถ้ำอะเนาะ
หวังว่าจะไม่หลงนะ
ไม่หลงหรอกนะมันมีแสงไฟอยู่ นี่เห็นไหมตรงนี้มีรถราง
เฮ้ยจริงด้วย
เข้าทางนี้ก่อน เข้าประตูมาก่อน นี่ไงเพื่อนก็อยู่
เฮ้ย GRUMBLE ตัวเบ้อเร่อเลย
แล้วก็มันแปะอยู่ทั้งด้านหลังตู้ตรงนี้ แล้วก็ตัวไปชน แค่นั้นก็ปลดล็อกเบรกได้แล้ว
เอาว้าวว้าวว้าว
เป็น GROMBO ตอนนี้ยังตัวเล็กอยู่นะ มันเป็นโมเดลตัวเล็กใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาลองแปลงร่างเป็น doors สองกัน นี่ไง GRUMBLE
โอ้โหอย่างเท่ดูฟันก็สิเงียบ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 
ดูดิตัวใหญ่มากเลยนะ เขามี ability animation ให้เราเล่นด้วย ว้าว แปลงร่างเป็น doors สองจะ GRUMBLE มันดีแบบนี้นี่เอง
หน้าตาน่ารักจุงเบยน่ากอด
รู้สึกว่านี้จะเป็นเบรกใหม่ล่าสุดที่ให้เราออกตามหานะ นี่ตัวใหม่มาแล้ว น่ารักเปล่าอืมตัวมันใหญ่คับเพดานมากเลย
เห็นแล้วนะจุ๊บ ขอจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ
มีท่าหลายท่ามากเลย มีท่าโจมตีด้วยนะ และมีท่าหัวเราะด้วย เฮ้ย แย่แล้ว โดนไม้กางเขนตรึง
โอ้ยจะโดนจะโดนดูดแล้ว
แย่แล้วมีคนมาปราบมาแล้ว ว่าหนวดปลาหมึกหยึกหยุยหยึกหยุยหยึกหยุย
ยึกยืยยึกยืยยึกยืย
ดูฟันดิ ฟันเนี่ยแบบว่าซี่สมบูรณ์ทุกซี่เลยนะ
หิวจังเลยมีใครมาให้คำเมือบหน่อย
ไม่มีอ่ะ สงสัยต้องกินพวกเดียวกันเองนะ เดี๋ยวเราจะ warp ไปอีก map หนึ่งเราจะเข้าไปที่ห้องสมุดเนาะ library กัน เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเก่านะ แต่บางอย่างเขาก็เปลี่ยนใหม่นะ เข้ามาทางนี้ก่อน เข้ามาในห้องสมุดก่อน นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เจอเบาะแสแล้ว เดี๋ยวขึ้นบันไดไปก่อนนะ
เฮ้ยนี่มัน
ตัวไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ ต้องเก็บให้ได้ก่อน นี่รู้สึกว่ามันอยู่แบบแถวๆตรงโต๊ะกรอบรูปตรงเนี้ย
นี่เหรอจริงเหรอ
ใช่ นี่ไง
อ๋อได้แล้ว
Business Figure เจอแล้ว จะรอตัวนี้ โอเค เราจะลองแปลงร่างดูนะ แล้วก็เลือก Business Figure เลยค่ะ เชลองแปลงร่างดิอ๋อ
อุ้ยนักธุรกิจก็มา
ใส่เป็นชุด Business นักธุรกิจซะด้วยนี่
อ้อหอมาถึงก็โดนตรึง
โดนตรึงไม้กางเขน
<laughs> ชีวิตโหดร้าย
โอ้ยแย่แล้ว เราจะโดนปราบแล้วเหรอ ยังไม่ได้เท่เลย โดนปราบซะแล้วอ้อ
โอ้โหโดนดูดโดนดูด
แขนยาวมากเลย
โอ้โหช่วยด้วย ช่วยด้วย
วิท่าแอนิเมชันสวยมากเลยนะ นี่เปิดไฟได้ด้วยเฮ้ย <laughs> เหมือนโคมไฟเลยดูดิ เฮ้ย ดูเฮ้ยมาส่องแสงสว่างเลยนะ เปิดโคมไฟแล้วก็ปิดโคมไฟได้นี่โยกไปโยกมา
อุ้ย two in one เลยเอาไปเป็นไฟฉายได้ปะ
เสียงแบบว่าหลอนมากเลย แล้วก็นี่นั่งทำงาน <laughs> สามารถจะแบบว่าไปทำงานที่ไหนก็ได้นะ เพราะว่าเราพกพาโต๊ะทำงานไปทุกที่
โอ้โหงานเยอะจุงเบย ไม่งานมันหนักอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่งานเต็มโต๊ะเลยอ่ะ ก็ไม่ทำกันเลยอ่ะ
อ้อชีวิตมันช่างน่าเศร้าเหลือเกิน ต้องมานั่งเขียนหนังสืออะไรเยอะแยะคันหัว
แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่เมนูกันต่อนะคะ แล้วก็เลือกที่ map ค่ะ หลังจากนั้นก็เลือกที่ item room warp ไปก่อนเลย ห้องนี้ ห้องนี้มีของให้เราเก็บ อาจจะเป็นเบคเก่านะ แต่เรายังไม่เคยมี นี่นี่เดินมาตรงนี้ แถบแถบตรงเนี้ย ตรงข้างๆโขดหินตรงเนี้ย มันจะมี Business Seek อยู่ค่ะ แล้วก็ปลดล็อกโมเดลของ Business Seek เนาะ นี่ไงลองแปลงร่างดูดิ เฮ้ย นี่เท่เป้าเท่ไม่แพ้ตัวเมื่อกี้เลย แปลงร่างเป็น Businessman Seek ฟึบ ลองแปลงร่างดูดิ ตัวนี้ก็เท่นะ วิ่งไวด้วยตัวเนี้ย
ใครๆก็อยากเป็นนักธุรกิจ
มีลูกตาเดียวด้วยนะเอ้ยโดนไม้กางเขนตรึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้มาถึงก็โดนดูดแล้ว
โอ้ยแย่แล้ว ใครก็ได้เลิกตรึงแล้วสักที
โอ้ยเจ้ามนุษย์ชั่ว
ไอ้เจ้าไอมาช่วยหน่อยแล้ว เฮ้ยแต่ทางนี้ช่วยหน่อย <laughs> แล้วก็มีท่า jump scare หลายๆท่าด้วยนะ นี่เปิดไฟได้ด้วยอ๋อ นี่โอ้
โอ้ของเขาดีจุงเบย
ของเหลวของเหลวผุดขึ้นมา
สว่างไสวสุดๆเลย
ไว้อาจจะว่าไปที่ไหนก็ได้ใช่ปะเพราะว่าเราเป็นของเหลว นี่แล้วมีหลายท่ามากเลยนะ
เพื่อโอ้ละลายเป็นสลามเออ
มีท่าแบบว่าต่อยประตูได้ด้วย ทุบประตูได้ด้วย
โอ้ยอย่าเพิ่งเตะพี่เคนใจเย็นก่อน
อ้าวเหรอ พี่เคนเหรอ นี่นึกว่าพวกเดียวกันนะเนี่ย แล้วก็นี่เลย วางโต๊ะทำงานได้เหมือนกัน เพราะว่าเราเป็น businessman เหมือนกัน
อะไรกันเนี่ย งานมันเยอะจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเราแอบไปงีบที่ห้องสิบสามดีมาก
โอ้กำลังง่วงเลยดีเหมือนกันน่าจะมีขนมให้กินก็ได้นะ
มีกุญแจก็ได้ เราแอบหัวหน้าไปงีบหลับแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ greenhouse กันค่ะ ตอนนี้ก็ว้ามาที่ greenhouse แล้วนะ ทางนี้ทางนี้เราจะวิ่งทะลุประตูไปเลย ตรงนี้จะมีประตูรั้วนะ เราก็วิ่งเปิดประตูไปเลยเนาะ แต่ว่ายังไม่พ้น ไปประตูที่สองกันต่อ
ไปอีกไปอีกยาวๆเลย
ถึงแล้วถึงแล้วตรงนี้เลี้ยวมันจะมีมือใหญ่ๆอยู่ตรงเนี้ย ให้เราพยายามเหยียบเหยียบจนกว่าจะปลดล็อกเบรกเนาะปลดล็อกเบรกแล้ว
ทางนี้เหรอ
ใช่ ปลดล็อกตัวซิกใหม่นะ ไหนดูดิมันจะแปลงร่างหน้าตาเป็นไง อ๋อ มันคือ Abomination Seek
โอ้โหนั่นแขนนายเหรอนั่นจะสี
โอ้ย ตัวนี้กลายร่างแบบตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ
แขนยาวเฟื้อยเลย
แขนยาวไม่พอตัวมันยังหลอมละลายอีกนะเนี่ย เหมือนเป็นของเหลวครึ่งตัวเลยอะแล้วก็มีท่า jump scare ท่าโจมตีด้วยนะ โอ้มีหลายท่าอยู่นะ ใดๆก็คือแขนยาวมือใหญ่มาก ดูดิว่าเท่จังเลย
ว้าขอกินหน่อย
ว่าเป็นของเหลวโผล่ขึ้นมาเฉยเลย
มีใครให้เจียบ้าง
โอ้ยโดนจองจำอีกแล้วบาย
โอ้ โดนดูดโอ้โอ้ไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้ดูดหรอกไม่ทุบเลยไม่ไง
ถ้าเป็นดรอเนี่ยขาดท่านี้ไม่ได้เลยนะ ไม่ท่าโกรธไม่
โกรธแล้วโกรธโกรธโกรธ
ไฟลุกไฟลุก หัวร้อนหัวร้อน ตาแดงแล้ว โอ้ยตัวนี้โหด
ว้าเผาเลย
ตัวนี้ร้ายกาจมากเลยนะ
ต้องเผาให้หมด
ไอ้ไม่แพ้ไม้กางเขนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีตัวแปลงร่างตัวใหม่ของดรอสองเนาะ อย่างเจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าตัวบ๊อบนะคะ เจ้าตัวโครงกระดูก โอ้ยเหมือนนักสำรวจเหมืองที่เขาตุยแล้วอ่ะ
ว่าชีวิตเศร้า
โอ้ยแมงวันเกาะเต็มเลยอ่ะ
ขุดเท่าไหร่ก็ไม่เจอนอนดีกว่า
บอกให้อาบน้ำพี่เคไม่อาบน้ำแมลงวันตอีมผึ่งเลยอ่ะ
อ ดูดิแมลงเต็มเลยอย่าเข้ามาใกล้นะอี
เขาชอบนั่งพักใช่เปล่า เขาต้องมีเก้าอี้ส่วนตัวนะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะเจฟ ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ลองดิเออเดี๋ยวนะ มันคือตัวอย่างไหม
อ๋อมาแต่หนวด
มันแบบว่ามีลูกตากลมๆเรืองแสงนะ แล้วแบบหนวดของมันน่ะเหมือนแขนของมันน่ะจะเป็นเหมือนหนวดปลาหมึกเลยนะ โอ้ นี่มีของขายด้วย ให้ทิปให้ทิปหน่อยแล้ว
อ๋อขอติ๊บหน่อยขอติ๊บหน่อย
คือตัวเนี้ยมันชอบทิปอะเนาะ
เงินเดือนเหมือนตังทอนเลยขอติ๊บหน่อยครับ
ใส่ทิปให้ด้วยเพื่อน ถ้ามาดูแล้วอย่าลืมเติมทิปให้ด้วยนะ
ดูดิช่วงนี้อดข้าวเนี่ยเหลือแต่แขนกับตาเนี่ยตัวหายไปแล้ว
มีหลายท่ามากเลย ท่ากู๊ดบายก็มีนะลาก่อย แล้วก็นี่เลย ให้โยนเหรียญให้ทิปให้ทิป
ว้าวขอบคุณนะครับโอ้โห
ท่าแฟลชนี่ โอ้ยเท่ทุกท่า
คุณลูกค้าแวะมาบ่อยๆนะครับ
มีลูกตามันหลีได้ด้วยนะ แล้วก็มีท่าธุรกิจเออนี่มันจะต้องธุรกิจเลยนะช่วงนี้นี่ต้องมีแลกเปลี่ยน purchase กันด้วย
ว้าเดือนนี้กำไรโอเคอยู่นะนายว่าไหม
Radio Music ก็จะมีพวกเสียงต่างๆนะเอ้ยขาดทุนนะเพื่อน
อ้าวตายแล้วเพราะนายเลย
ถ้านายอะลงทุนไม่คิดกำไรเลยนะเนี่ยโอ้ยนี่ถ้าเท่าทุนหรือขาดทุนดีเนี่ย แล้วก็กลอมแบ็คค่ะ เราแปลงร่างเป็นเจ้าแมลงวันเหรอ เออรู้มันเป็นค้างคาวผสมแมลงวันน่ะ
อ่าขอกัดคอหน่อย
เจ้าตัวนี้บินเก่งน่าดูเลย โอ้ยเสียงคำรามของมันแบบปวดหูมากเลย ต่อไปก็จิกเกอร์ จิกเกอร์ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กแบบนี้นี่แหละ
โอ้ยน่ารักยิ้มแป้นเลย
ไม่มีท่า stun ด้วย นี่แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีท่าแบบท่าโจมตีท่าหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
นี่เขาขี้ไอนะชอบปิดตา
นี่โจมตีด้วยหนวดเลย <laughs> แล้วก็หัวเราะ ชอบหัวเราะชอบใจ
อ๋ออ๋อโดนโดดโอ้โดนโดดอีกแล้ว
แล้วก็โดนตรึงไม้กางเขน
โอ้โอ้เฮือเฮือ
โอ้แย่แล้วโดนดูดไปแล้ว
ตุย
โอ้ยเราแพ้ทางไม้กางเขนแล้วเนี่ย โอเคจ้า เดี๋ยววันนี้เราก็ตามหาเบรกได้ดรอสองไว้แค่นี้กันเนาะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเบรกใหม่แล้วก็เราก็จะเข้ามาหากันอีกนะ ถ้าชอบรอแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย